สวัสดีแฟนผีทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดตข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรากันนะครับ ฝากแฟนผีทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเด็กซ่าแมนยู ดิวเดมเบเล่กับมาร์คซิยาลพลิกถกด่วนแลกตัวเดมเบเล่กับมาร์คซิยาลมีรายงานจากสเปนว่าตอนนี้สโมสรบาร์เซโลนากับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กำลังพูดคุยถึงความเป็นไปได้ที่จะแลกตัวเดมเบเล่กับมาร์คซิยาลในตลาดหน้าหนาวนี้มาร์คซิยาลนั้นชัดเจนในจุดยืนของเขามานานแล้วว่าต้องการจะย้ายออกจากถิ่นโอลด์ทราฟฟอร์ดไปให้ได้ในตลาดหน้าหนาวนี้เพื่อโอกาสลงสนามให้มากขึ้นอย่างสม่ำเสมอในขณะที่อุสมันเดมเบเล่ที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจอจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับบาร์ซ่าแล้วหลังสามารถหาข้อตกลงร่วมกันได้แต่ล่าสุดดีลนี้พลิกอีกครั้งเมื่อมีเหตุใหม่เกิดขึ้นที่ทำให้เดมเบเล่นั้นรู้สึกไม่พอใจจนล่าสุดมีข่าวว่าเจ้าตัวได้ปฏิเสธที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับบาร์เซโลนาแล้วทำให้ดีลของมาร์คซิยาลที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ไม่นานว่าเตรียมจะได้ย้ายไปร่วมทัพกับเซบีย่านั้นต้องชะงักไปด้วยบาร์เซโลนาแม้ก่อนหน้านี้เพิ่งได้ตัวเฟรานตอเรสไปจากแมนซิตี้แต่ชัดเจนว่าพวกเขายังอยากได้กองหน้าเบอร์เก้าตัวใหม่เพื่อเสริมทัพให้แข็งแกร่งในการสู้ศึกสำหรับครึ่งซีซั่นหลังโดยมีเป้าหมายเบื้องต้นว่าจะจบท็อปโฟร์ให้ได้เพื่อจะกลับไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นหน้าอีกครั้งโดยเฉพาะหลังจากที่พวกเขาเพิ่งเสียเซคิโอ อาเกโรไปด้วยปัญหาสุขภาพ ย้อนไปก่อนหน้านี้บาร์ซ่าตกเป็นข่าวว่าจ้องจะคว้าตัวเอริสันคาวานี่ไปเล่นที่คัมนูด้วยเช่นกันแต่ในรายของคาวานี่นั้นราฟ รังนิกได้ออกมาประกาศยืนยันชัดเจนแล้วว่าจะไม่ปล่อยกองหน้าชาวอุรุกวัยรายนี้ออกไปในตลาดหน้าหนาวนี้อย่างแน่นอนสื่อในแดนกระทิงดุรายงานว่าบาร์ซ่าสนใจมาร์คซิยาลด้วยเช่นกันจึงทำให้ดีลแลกตัวระหว่างมาร์คซิยาลกับอุสมันเดมเบเล่นั้นมีความเป็นไปได้ไม่น้อยในเวลานี้ถ้าพูดถึงเดมเบเล่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยเกือบได้ตัวเขามาร่วมทัพแล้วตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ หลังจากที่ความพยายามของพวกเขาในการล่าตัวเจดอนซานโชนั้นล้มเหลวแต่ดีลดังกล่าวล่มไปในนาทีสุดท้าย ก่อนหน้านี้เดมเบเล่มีข่าวว่าตกลงสัญญาฉบับใหม่กับบาร์ซ่าได้แล้วโดยเขาพร้อมยอมลดค่าเหนื่อยด้วยแต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่บาร์ซ่าได้ตัวเฟรานตอเรสไปร่วมทัพทำให้ทุกอย่างกลับดูมีปัญหาเพราะมีข่าวว่าเดมเบเล่นั้นไม่พอใจที่สโมสรประเคนค่าเหนื่อยให้กับเฟรานตอเรสที่เล่นในตำแหน่งเดียวกับเขามากกว่าจึงนำไปสู่การตั้งคำถามของแข้งชาวฝรั่งเศสรายนี้ว่าสโมสรบาร์เซโลนาอยากจะเก็บเขาเอาไว้กับทีมจริงๆหรือเปล่าสื่อในสเปนอ้างว่าเดมเบเล่รู้สึกว่าตัวเองถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมทำให้สตาร์ทีมชาติฝรั่งเศสรู้สึกไม่มีความสุขและมีคำถามมากมายเกี่ยวกับอนาคตของเขาในถิ่นคัมนู เขาสงสัยว่าเหตุผลที่บาร์เซโลนาต่อสัญญากับเขานั้นเป็นเพราะว่าเขายังเป็นส่วนสำคัญของทีมหรือเป็นเพียงเพราะว่าพวกเขาไม่อยากจะเสียเขาออกไปแบบฟรีๆในตลาดซัมเมอร์นี้หรือไม่ ยังมีการระบุเพิ่มเติมว่าเอเย่นของเดมเบเล่ที่ก่อนหน้านี้ได้สละไม่เอาค่าคอมมิชชั่นในการขยายสัญญาครั้งนี้ของเดมเบเล่กับบาร์เซโลนานั้น ตอนนี้เปลี่ยนใจที่จะเอาในระดับเดียวกับที่บาร์เซโลนาประเคนให้กับเอเย่นของเฟรานตอเรสอีกด้วย เพราะพวกเขารู้สึกว่า เพราะพวกเขารู้สึกว่าถ้าหากว่าบาร์เซโลนาสามารถใช้จ่ายเงินจำนวนมากมายกับดีลของเฟรานตอเรสได้ ซึ่งเป็นนักเตะที่ถูกประเมินว่ามีค่าตัวน้อยกว่าเดมเบเล่โดย Transfer Market แล้วทำไมบาร์ซ่าจึงไม่สามารถทำแบบเดียวกันกับเดมเบเล่ ล่าสุดจึงทำให้เอเย่นของเดมเบเล่ได้เรียกร้องจำนวนเงิน สามสิบ ล้านยูโรจากบาร์ซ่า เพื่อแลกกับการเซ็นสัญญาฉบับใหม่รวมถึงอีก สิบห้า ล้านยูโรเป็นค่าคอมมิชชั่นของเอเย่นอีกด้วย ทำให้เมื่อรวมทุกอย่างเข้ากันแล้วบาร์ซ่าจะต้องจ่ายเงินมากถึง แปดสิบ ล้านยูโรเลยทีเดียวสำหรับดีลนี้ นี่จึงทำให้โอกาสความเป็นไปได้ในการแลกตัวมาร์คซิยาลกับเดมเบเล่นั้นเปิดกว้างขึ้นมาทันที สื่ออีกสำนักในสเปนอย่างอาร่าได้รายงานว่าตอนนี้ทั้งสองสโมสรกำลังถกเรื่องนี้กันอยู่ และมีความเป็นไปได้ไม่น้อยที่บาร์เซโลนาจะยอมรับข้อเสนอจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทำให้โอกาสของมาร์คซิยาลที่ดูเหมือนว่าจะได้ย้ายไปเล่นให้กับเซบีย่านั้นถูกระงับไปก่อน จริงอยู่ว่าดีลนี้อาจจะยังดูซับซ้อน เพราะการแลกตัวนักเตะระหว่างสองสโมสรจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเดมเบเล่จะไม่ยอมรับข้อเสนอจากบาร์เซโลนาจริงๆ และแม้ว่าในที่สุดดีลสลับขั้วนักเตะมันจะเกิดขึ้น การย้ายของมาร์คซิยาลจากแมนยูไปบาร์ซ่านั้น น่าจะเป็นการย้ายไปในรูปแบบการยืมตัวมากกว่าจนจบฤดูกาลนี้เท่านั้น ในขณะที่เดมเบเล่จะย้ายมาเล่นที่โอลด์ทราฟอร์ดด้วยสัญญาถาวร ซึ่งจะเป็นดีลที่สมเหตุสมผลสำหรับบาร์เซโลนาเช่นกัน เพราะพวกเขาจะได้เงินจำนวนหนึ่งเข้าสู่สโมสรจากการขายเดมเบเล่ และยังได้นักเตะที่คล้ายๆกันทั้งในแง่ของคุณภาพและค่าเหนื่อยไปร่วมทีมแทน จนจบฤดูกาลนี้ ซึ่งมันจะเป็นการตอบโจทย์สำหรับพวกเขาที่จะต้องระบายนักเตะบางส่วนออกไปก่อนที่จะสามารถลงทะเบียนนักเตะใหม่อย่างเฟรานตอเรสได้ด้วยเช่นกัน โดยซีซั่นนี้เดมเบเล่เพิ่งลงเล่นในลีกให้กับบาร์ซ่าไปเพียง ห้า นัดเท่านั้น เนื่องจากเจอปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนตลอด ส่วนในรายของมาร์คเซียลฤดูกาลนี้ก็ได้ลงสนามไปเพียง สิบ นัดในทุกรายการยิงได้ หนึ่ง ประตูเท่านั้น ฉะนั้นจึงต้องจับตาดูต่อไปกันครับว่า สุดท้ายแล้วดีลนี้จะคลอดหรือจะแท้งก่อนตลาดหน้าหนาวรอบนี้จะปิดตัวลง แมนยูลิเวอร์พูลเปิดศึกนอกสนามแย่งตัวชาลีครสเวลล์ลิเวอร์พูลและแมนยูกำลังเหล่ชาลีครสเวลล์ประกันหลังอนาคตไกลของลีดส์ยูไนเต็ดตามการเปิดเผยของเดอะซันสื่อของอังกฤษรายงานว่าลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสองทีมยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ต่างก็กำลังให้ความสนใจในตัวชาลีครสเวลล์กองหลังดาวรุ่งของลีดส์ยูไนเต็ดตามรายงานระบุว่าครสเวลล์ได้ประเดิมสนามกับทีมชุดใหญ่ของลีดส์เมื่อช่วงเดือนกันยายนปีก่อน โดยถึงแม้ฤดูกาลที่แล้วเขาจะได้ลงเล่นให้ทีมไปแค่นัดเดียวเท่านั้น แต่ซีซั่นนี้เจ้าตัวได้รับโอกาสมากขึ้น จนได้ลงสนามไปแล้ว ห้า นัดในทุกรายการ และผลงานของเขาก็โดดเด่นพอตัวเมื่อพิจารณาถึงเรื่องที่ว่าเจ้าตัวเพิ่งอายุแค่ สิบเก้า ปีเท่านั้น ซึ่งตอนนี้เขากำลังอยู่ระหว่างการรักษาตัวจากอาการไหล่เคลื่อน และถึงแม้ว่าครสเวลจะยังเหลือสัญญากับลีดส์ยูไนเต็ดจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า แต่ลีดส์ก็อาจจะยอมขายเขาออกไปหากว่าทีมต้องตกชั้นหลังจบฤดูกาลนี้ เพราะการตกชั้นมันจะทำให้พวกเขาสูญเงินก้อนโตจนทำให้ต้องขายนักเตะเพื่อประคองการเงินของทีมต่อไป โดยปัจจุบันทีมของกุนซือมาเซโล บีเอลซาอยู่อันดับที่ สิบหก ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก โดยมีแต้มเหนือโซนตกชั้น แปด แต้ม ทั้งนี้คริสเวลเป็นแฟนตัวยงของลีดส์มาตั้งแต่ยังเป็นเด็ก เพราะริชาร์ด คริสเวลคุณพ่อของเขาเคยเป็นกองหน้าให้กับลีดส์ยูไนเต็ดมาก่อน ซึ่งต้องดูกันต่อไปครับว่าลีดส์ยูไนเต็ดจะสามารถอยู่รอดปลอดภัยในพรีเมียร์ลีกต่อไปสำหรับฤดูกาลหน้าหรือไม่ ถ้าพวกเขาตกชั้นโอกาสที่คริสเวลจะย้ายทีมก็มีสูงเลยทีเดียวนะครับ รังนิกไฟเขียวคว้าดีแคลนไรซ์แม้ต้องทุ่มระดับร้อยล้านปอนด์ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวว่าเตรียมคว้าดาวเตะเจ้าของค่าตัว หนึ่งร้อย ล้านปอนด์มาร่วมทัพ หลังได้รับไฟเขียวจากราฟ รังนิกแล้ว เมื่อช่วงเช้าของวันที่ สาม มกราคม หกสิบสี่ ที่ผ่านมาเดอะซันสื่อจอมแฉของอังกฤษตีข่าวว่า ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เตรียมทุ่มเงินสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เพื่อคว้าดีแคลนไรซ์กองกลางทีมชาติอังกฤษของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดสำหรับราฟ รังนิกผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมโดยเฉพาะในตำแหน่งกองกลาง และตามรายงานล่าสุดระบุว่ารังนิกมีดีแคลนไรซ์เป็นเป้าหมายลำดับต้นๆในการเสริมทัพ และได้เปิดไฟเขียวให้สโมสรในการเดินหน้าสำหรับดีลนี้แล้ว โดยทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดต้องการค่าตัวไรซ์ที่ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ ทั้งนี้นอกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว เชลซีและแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยังเป็นอีกสองทีมที่แสดงความสนใจในตัวไรซ์มาอย่างต่อเนื่องเช่นกัน อย่างไรก็ตามข่าวนี้มาจากการรายงานของเดอะซันจึงอาจจะต้องรอการยืนยันจากสื่อช่องหลักที่อาจจะมีความน่าเชื่อถือมากกว่าอีกทีนะครับ ถ้าได้ก็ดี ถ้าไม่ได้ก็ไม่ถึงขนาดว่าโลกนี้จะแตกหรือฟ้าจะถล่มลงมา ขอแค่จัดสรรนักเตะที่มีอยู่แล้วให้ได้ลงล็อกลงตัวดีๆสักหน่อย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรามันต้องดีได้กว่านี้แน่นอนครับ และทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราโดยช่องเด็กซ่าแมนยูนะครับ ฝากแฟนเพจทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ